สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ใคร ใครก่อน
สวัสดีค่ะ อะไรของยายวะโอ้ย
เออ สวัสดีค่ะ ใครก่อน
สวัสดีก่อนอะไรก่อน
วันนี้มา เมื่อกี้เราเสร็จไปหนึ่งที่เนาะ
อืม
จากหกห้างที่เมื่อวานหวานหวานได้บอกไว้นะคะ
ไม่เจนนี่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะเอาของไปเปลี่ยน
เสร็จไปแล้ว ยัง อืม อันนี้ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้เริ่มซื้อแต่ ออกเราออกมากี่โมงนะสิบโมงครึ่งเนาะ
เอาของไปเปลี่ยน
ตอนนี้เราได้ไปที่ที่สองนะคะคือพัฒนาการ
แต่ให้แม่อ้อไอ้นี่ให้ก่อนแม่อ้อชื่อว่าอะไรวะ
อ้อเอง
กลุ่มเราเนี่ยด่วนอะไรวะด่วนจีด่วนจีสีชมพู
เดินจี ด่วนเฉยๆมั้งอันนั้น
เหรอ
อืม
โอเค
สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาคนแรกน่าจะเป็นน้องเอหรือเปล่า
ไป มีปัญหานิดหน่อยนะคะ
ต้องแนวนอน
มันอยู่ไม่จริงไง มันอยู่ทิปไง ดูดิเห็นนะ
ลมต้องสลับฝั่งนี้เลย เอามาฝั่งนี้ เพราะลมมันไปโดนเซ็นเซอร์ มันไปโดนเซ็นเซอร์ข้างหลังลมอ่ะ อาจารย์น่ารักไลน์แมน
ตรงไปเลย
ก็ไปส่งของไม่ทันนะเนาะไม่ได้แหละ โหเกาะกลางอันนี้ก็ยังมีไว้เนาะ กินพื้นที่ด้วย
สุดยอดเลย
อันนี้เราเข้าฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะ ขึ้นทางด่วนเนาะ
อืม ขึ้นทางด่วนข้างหน้านู่นแล้วกัน ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นแต่รถมันจะเป็นยังไง
เราต้องเข้าก่อนนะคะ เพราะว่ารถแบบชวัดเฉวียนกันสุดฤทธิ์
เดี๋ยวไปขึ้นศรีนครินทร์
โอเค เราเบี่ยงนี้นะ
เออเบี่ยงซ้ายศรีนครินทร์ไปซื้อร้านในนี่
ซื้ออะไรนะ อุปกรณ์
อุปกรณ์แคมปิ้ง
ศิษย์สองจานพเนจรนะคะ
พระเนใจพระเนจรชิดซ้าย ขึ้นด่วนไปอะจบ
ไปซื้อของเพิ่ม เพิ่มไม่จบ
เพิ่มไม่จบ ซ้ายไป ไปเสร็จด้วยค่ะ ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
เอาไว้ตรงข้างๆแล้วเนี่ย ติดกันไว้อยู่ร้อย คนดูต้องสองคนแน่
ขอบคุณค่ะ
เรากำลังไปซื้อของเพิ่มเนาะ
วันนี้เราไปถึงพัฒนาการกันเลย
จริง
นะฮะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ย หวานหวานได้ search มาแล้วว่า
มีครบ
น่าจะครบ
มีครบอะไรครบ
<laughs> เราเราไม่กล้าพูดว่าจะครบไหม <laughs> เพราะเราไม่จบจริงๆนะ
ไม่จบ
ถ้าไม่เดินทางนี่คือไม่จบอ่ะ ซื้อไม่จบ
เดี๋ยวชมก่อน
เราจะวิ่งโขมเลยนะคะทุกคน
คือเราจะบอกถึงโปรเจกต์นี้เนาะยายเนาะจะเป็นแบบตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ใช่
บอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็ จะเริ่มใกล้เข้ามาแล้วกับโครงการศิษย์สองจานพเนจรนะคะ คือ
ตรงไปเลยเจ็ดกิโล
เป็นโครงการที่ค่ำไหนนอนนั่น พาไปทำบุญ พาไปใช้ชีวิต อยู่กันสามคนสามสิบพี่น้องนะคะ แล้วก็รวมทั้งทีมงานด้วยนะคะ แต่หลักๆก็จะมีอาจารย์วสุห้าวหาญอาจารย์ยินศิลาแรง แล้วก็พี่ตั๊กแตนชลดาของเรานะคะ
อืม
ก็ตอนนี้ยังเปิดรับนะคะ สปอนเซอร์ หรือใครจะซื้อ stream ไลฟ์สดนะคะ กลุ่มปิดวันละหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ ถ้าซื้อเอ่อ stream หนึ่งเดือนเนี่ย
ค่ะ
จากราคา สามพัน บาทเนี่ย เหลือ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
ก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะเดินทางกันเลยนะคะ
อืม
ถ้าเราเดินทางปุ๊บ เอ่อ โปรโมชั่น สองพันห้าร้อย นี้ก็จะหมดทันทีนะคะ ก็เป็นวันละ หนึ่งร้อย บาท รายเดือน รายอาทิตย์ รายวัน รายสามอาทิตย์ได้หมดเลยนะคะ ทักมาที่เพจศิษย์สองจานพเนจรนะคะ ภาษาไทยได้เลยนะคะ ศิษย์สองจานพเนจรเลขสองเด้อ มันขึ้นเลยนะคะ เป็นโลโก้ศิษย์สองจานพเนจรสีน้ำเงินนะคะ ก็ทักเข้าไปสั่งเอ่อขอซื้อ stream ไลฟ์สด หรือจะเป็นสปอนเซอร์ได้ที่นั่นเลยนะคะ
อืม
อยากจะบอกว่าแม่ตั๊กแตนเราเนี่ยตอบเอง
อืม
<laughs> พูดตรงนี้เลยนะคะ ว่าตอบเองแน่นอน ตอนนี้ก็มีสปอนเซอร์มาแล้วนะคะ ก็คือบองแตนแอนโซยูนะคะ ได้เป็นสปอนเซอร์หลักในการเติมน้ำมันทุกตลอดทริปนะคะ สามถึงหก เดือนนะคะ ไม่ว่าจะไปกี่คันก็
สนใจเนาะน่าสนใจเนาะ
เติมหมดเลยแล้วก็ ใช่ แล้วก็
เพราะว่ามันไลฟ์สดตลอดด้วยอ่ะ
ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะทุกคน ไม่ว่าใครจะทำอะไร ไม่ว่าจะเลยจะตดจะขี้จะเยี่ยว เห็นหมด
เออ
นะคะ จะอาบนงอาบน้ำก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เห็น แต่ถ้าจะแบบว่าอนานไปนิดนึงก็จะหลบๆหน่อยอะไรประมาณนี้
เออ เพราะเดี๋ยวโดนบล็อกไงประเด็น
ใช่ ส่วนสปอนเซอร์อีกหนึ่งสปอนเซอร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณบริษัทสวยงามสกินแค
ใช่
เป็นบริษัทเอ่อ
สามจุดแปดกิโลชิดชิดซ้าย
ค่ะ เป็นบริษัทที่เอ่อรับผลิตนะคะ ครีมเสริมความงามทุกอย่างเลยนะคะ ได้เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้เราถึง ห้าแสนบา
โอ้
ท
ย
สุดยอดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอ่อบริษัทหรือเป็นร้านใหญ่ๆนะคะ ร้านเล็กๆ ร้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสนใจจะเป็นสปอนเซอร์นะคะ เรารับตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้านเลยนะคะ
ระวังนะอี ทางครอสเขาเบี้ยว
อืมจะจะรับหมดเลยนะคะสำหรับสปอนเซอร์ก็สามารถทักเข้ามาบอกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเป็นสปอนเซอร์สมมติ
เข้าใจไหม
สองพัน สามพัน อะไรอย่างเงี้ยเอ่ออยู่เป็นร้านกาแฟ รถพ่วงอยู่หน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
เอออาจจะเป็นร้านแบบเจ๊น้ำค้างสัตหีบอย่างเงี้ย
อ่าอยู่ตลาดอะไรเงี้ย
เออจะร่วมมาถึงพันบาทก็ได้เออ
ใช่ เราก็จะมาคุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะโปรโมทให้กี่วัน
อืม
ห้าวันสามวัน
หรือ หรือแกไม่ช่วยเป็นเงิน แต่แกจะเป็นสปอนเซอร์ออกอาหารทะเลให้ทั้งทริปก็ได้
ได้หมดแต่จะส่งยังไงก่อน
เออแบบนั้นน่ะ
<laughs> อันนี้คือ
เอาสมมติว่าโอเคเขาเอาปลาหมึกมาให้สิบโล กุ้งสิบโลปูสิบโล
อืม อืม อืม
หอยแครงยี่สิบโลได้นะเต็มตัวชิดซ้ายค่ะ
อืม อะไรก็น้อยนะ แต่หอยแครงนี่เยอะมากเลย <laughs> งงมากจ้า
อะไรประมาณนี
อะไรประมาณนี้ก็คือสามารถที่จะแบบว่า
้ แต่เราเต็มตัวพัฒนาการซ้ายมือเห็นปะ
เราไปที่ไหนหรืออะไรเงี้ย อยากจะมีเอ่อสปอนร้านอาหารข้าวสักสองสามมื้ออะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะทุกคนได้หมดเลย
เต็มตัวชิดซ้ายได้เลยค่ะ
แล้วก็ส่วน stream ไลฟ์สดนะรีบซื้อกันเข้ามานะคะจองกันเข้ามานะคะ
ซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไป เฮ้ย เราว่าเราลงเร็วไปว่ะ มันต้องอันข้างหน้า
อ่ะ ไม่ทันแล้ว
เออ ไม่ทันแล้วแหละ แต่ก็คงได้มั้ง <laughs> นี่มันลงเลียบด่วนรามอินทราปะเนี่ย
ไม่ ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะติด
เออว่ะ
ติดเลยแหละตรงเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลียบด่วน
ไม่ใช่เรียบด่วนแต่ติด
อ๋อ ไปได้ ตรงไป
อืม เราตรงกี่กิโลอ่ะ
ตรงไปเลย อีกประมาณ ประมาณสี่ร้อยเมตรอะเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไม่ติดแล้ว
อ๋อ ถ้าสี่ร้อยเมตรก็อยู่ตรงนี้ก่อน
เพราะส่วนมากคนมันจะกลับรถตรงนั้นกันไงเนาะ
อืม
ต้องผิดชีวิตเปลี่ยน
แต่เขาก็เบี่ยงเบี่ยงกันมานะ น่าจะเข้าพัฒนาการเหมือนเราอ่ะ
ไอ้ไม่ต้อง <laughs> คนดูทั้งสี่คนนี้น่าจะมีพี่กบสุธาทุนแล้วก็วิสุตาธรรมบำรุง
<laughs> ใช่ หนึ่งในสี่นี้นะคะ
วันนี้สิ่งที่เราขาดอีกเพียบอาทิเต็นท์อ่ะ
เต็นท์ไม่พอก็ต้องซื้ออีก อ่ะ เดี๋ยวขูดรถนะจ๊ะ ฮัลโหล
เออ
ไลน์แมนก่อน
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ก็ขาดทั้งเต็นท์ทั้งอุปกรณ์เสริม ผ้าใบเอ่ย กันแดดเอ่ยกระติกเอ่ยแก้วน้ำ
กระติก กระติกเก็บความเย็นสี่สิบเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ขาด
โบ
ขาดกระติก
ย ขายกระติกค่ะทุกคน
แล้วก็เราจะไปซื้อเครื่องทำแซนด์วิชกัน
อื
ตรงไปเลยสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เอ๊ะอย่างนี้ก็ต้องมีเมนูแซนด์วิชด้วยเหรอเนี่ย
มีเฮ้ยแต่มันตรงไปได้ป่ะน่ะ
ตรงไปได้อยู่แต่ว่ามันจะ ไปเขาเราเข้าไหนก่อน
โอเค ไม่ต้องตรงไปเลย
โอเค
ได้ได้มีช่องอยู่ไงตอนแรกนึกว่าไม่มีช่องเฮ้ยไม่ให้มันนะ บีบแตรเลย
ไม่ต้องบีบหรอกเราจี้แล้ว
ตรงไปเลยสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนั่นน่ะคำว่าถนนพัฒนาการ
พัฒนาการ
ถนนพัฒนาการอ่ะนะ
พัฒนาการนะคะทุกคนสวัสดีทั้งห้าคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะแวบมองได้เพราะรถติดนิดนึงนะคะ ระหว่างทางเข้าพัฒนาการนะคะ
เฮ้ย
อุ๊ยลงด้วยอ่ะ
โอ้
นี่แหละรูปนี้แหละที่นางอวดอ่ะ
ย โอ้
โอ้ย บอกว่าจุ๊บหลายทีเลยว่ะเว้ย
ย จุ๊บเยอะอะไรเยอะ ถ่ายรูปเยอะอะไรเยอะ เดี๋ยวถ่ายรูปลงชุมชนหน่อย
เอาให้เต็มแหละ เอาให้เต็ม อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะทุกคน เราเนี่ยมีไปซื้อที่แน่ๆเลยคืออุปกรณ์ที่เราจะตั้งแคมป์ ในแต่ละพื้นที่ เพราะว่า แม่บอกแล้วว่าอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้นอนโรงแรมเสมอไป
โอ้โหแม่อ้อ
นะคะ
ใครถ่ายรูปนี้วะเนี่ย
ก็หวานนั่นแหละ
โอ้โห
<laughs> จะมีใครอะ
โอ้โห ฟินเว้
เอ้ย
ย เฮ้ย เตรียมตัวชิดซ้ายนะยาย
โดดเดิมโดดเด
เจ็ดสิบเมตรชิดซ้าย
ิมนี่ไง กำลังจะเบี่ยงเข้าเนี่ยเพราะตรงนี้มันเบี่ยงไม่ได้
ไม่รู้ว่าเข้าอันไหนวะมันเขียนเจ็ดสิบเมตร มันก็ใกล้ๆนี่ดิ
นี่แหละเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยมันมีเบี่ยงเข้าอยู่เลี้ยว
เหรอ ตรงเส้นนี้แหละ
ใช่ เนี่ยเข้าอันนี้หรือเปล่า
เออ
ตรง
อืม มันเขียนห้าสิบเมตรว่ะ
เนี่ย เอ้ามันมัน
เออเออให้เข้าได้นะ
ให้เข้าได้ด้วยเหรอ เนี่ยตรงรถมอถ้าห้าสิบเมตรเนี่ยรถแท็กซี่เนี่ย
เออ เออใช่ได้ได้ได้ เออ โอเค มีคนตามแล้ว อืมมันก็มีเหมือนกันเนาะดูดิ ตึกจึกตึกจึกใหญ่เลย
กว่าจะเข้าไม่ได้ไง
อืม
แล้วเมื่อกี้ออกไปทำไมก่อนมิซูอะ
อืม มันไม่ มันไม่เห็นเลี้ยวไง
ไม่รู้ไงว่ามีที่เลี้ยว
มันก็เหมือนเราเมื่อกี้แหละ
<laughs>
ตรงไปเลยหนึ่งจุดสองกิโล
อันนี้คือแบบเส้นทางหลีกเลี่ยงรถติดนะคะทุกคน <laughs> รู้เลยอ่ะพอดูสภาพจากทางแล้วอ่ะ ร้อนเนาะ
อืม
ประเทศไทย เราจะกลับบ้านกันเมื่อไหร่ดีหวานเลย
โอ้
ประเทศไทยร้อน
บ้านอยู่ลอสแอนเจลิสเหรอ
อย่าอย่า
บ้านหนูอยู่ก่อนลาสเวกัส
เย
เออ้เก้าร้อยเมตรจะเลี้ยวขวา
นู่นแหละพอดีเลยวะ
โอ้โหของกินเพียบเลยเว้ย
อืมอันนี้หิวเนาะ
ตรงไปค่ะตรงไปก่อนค่ะอะไรค่ะ
อืม อันนี้ดูหิวอะเนาะ
เอา โอ้ ผู้หญิงขับด้วย
งงทางอยู่มั้ง
เรียนเชิญทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะ อยากให้ไปด้วยกันแหละ
เข้าไปซื้อสตรีมมิ่งไลฟ์สดนะเหมือนจะเราไปด้วยกันนั่นแหละ
ใช่เราก็จะไลฟ์สดตลอดแหละ
ทุกที่อะเนาะพูดถึงอะมันแบบ
อืม
เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนหรืออาจจะข้ามประเทศก็ได้ใครจะไปรู้
ไปอยู่แล้วเว
เอ้
้
ย
ย
ใช่เปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะซื้อเลยสตรีมมิ่งไลฟ์สดบอกเลยวันละร้อยถูกมาก
นู่นไหนแยกเลี้ยวขวา
มันถูกแบบยังไงคือเราไปดูหนังอะร้อยแปดสิบบาทดูได้เรื่องเดียว ดูอันเนี้ยดูได้ทั้งวันอะ
อืม
ทั้งวันทั้งคืนอะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะทุกคน
มีข้าวกินเรากินข้าวคุณก็กินกับเราด้วยแต่คุณแค่อาจจะต่างกับเราหน่อยคือกินทิพย์ <laughs> แต่คุณก็เราเห็นเรากินแหละ
เออ เออ แต่แต่พอคุณเห็นเรากินคุณไปเอามาตั้งเรากินก็เหมือนกินด้วยกันเลยนะ
เออกินไปด้วยกันอะไรก่อน
เออ
หนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
แล้วก็สามารถที่จะแบบพูดคุยกันได้ตลอดด้วยนะ
เก้าสิบเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ใช่ไหม
yes
เราก็จะพูดแบบพูดคุยกันได้ด้วยเวลากินข้าวอะไรเงี้ยกินอะไรกันเพราะว่าเราไลฟ์สดไง ผักสดในสวนพะนะ
มันน่าจะใส่น้ำแก้วน้ำได้หรอ
มันใหญ่เกินก็อยากได้ใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
ไม่มันใส่ไม่ได้อะดิ
เสียง ไลน์
สวัสดีค่ะ
หนูหนูส่งไปแล้วนะจ๊ะ
เลี้ยวเลี้ยวขวา
จ้าจ้า ใครเอ่ยอันเนี้ย
จ้าจ้ะ
ใครอ่ะ
พี่โปรด
อันนี้ใครวะเนี่ยส่งไปแล้วด้วยจ้าเนี่ย
ไหนบอกรหัสมาดิ
สองห้าแปดศูนย์เจ็ดเก้า
สี่เก้าส่งยังของเลยเนี่ย รหัสอะไรนะ
สองห้าแปดศูนย์เจ็ดเก้าอือหืออือหืออือหือ
อืม
เห็นใช่ไหม
ไลฟ์สด
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะทุกคนอยากให้เห็นมากลาลาหมู
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
คือนางแบบ
คนที่ชื่อประภัย นะที่คุยล่าสุดประภัย
ส่งไปแล้วนะ
ส่งหวยไง
อ๋
นี่
อ
ชื่อยังจำไม่ได้ตรงไปเลยสี่ร้อยเมตร
เอ็มไป เปลี่ยนนางเปลี่ยนชื่อ
รถขยะจะเลี้ยวนะ ไปเลย ตรงไปเลี้ยว ใช
ไฟ่แดงเนาะ
สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ใครสนใจ stream ไลฟ์สดนะ
ซ้ายไป
รีบเข้าไปทักเด้อ
ซ้ายไปซ้ายไป
เพราะว่าแม่ก็รอตอบอยู่แหละ บอกเลยวันเนี้ย ไม่ว่าง
ว่างอะไรนอนนวดอยู่
ทักไปก่อน ทักทิ้งไว้เดี๋ยวแม่นวดเสร็จก็ขึ้นมาตอบ ทักกันไปเยอะๆนะคะ แถวนี้แบบว่าส่งอาหารส่งอะไรกันเยอะเนาะ
อืม ตรงไปเลยค่ะ อ๋อ ร้านอยู่ขวามืออีก
เราต้องอยู่หน่อยนึงใช่ไหม
อืม สี่กิโลถึง
โอ้จะถึงแล้วทุกคน อืม อืม บึบบับนะคะ
ตอนเย็นไม่รู้รถจะเป็นยังไง
ก็น่าจะ
บึบบับอยู่ไหม
ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละแถวเนี้ย มันเป็นแบบออฟฟิศก็เยอะ คือที่ทำงานเยอะมากอะเนาะ
อืม
อันนี้เรายูเทิร์นปะ
เปล่า ยังค่ะ
อีกสามกิโลเลยใช่ไหมเดี๋ยวเข้าอันนู้นดีกว่า
อืม อืม วิ่งตรงกลางแหละดีกว่า
อืมเพราะตรงนี้ทั้งเลี้ยวทั้งยูเทิร์นเลยอะรถแบกนะจ๊ะ รถแบกรถ โอเคจ้า
ไม่เป็นไรหรอก
รถใหญ่ยูเทิร์นกันเยอะเนาะ แถวนี้รถใหญ่เยอะมาก กดไลค์กดแชร์ เอ้ย กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ไปบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติๆ มากด Subscribe ให้ใบบัวหน่อยนะ อยากให้ถึงพัน sub ไวๆจังเลย อันนี้อยู่พัฒนาการห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะทุกคน เราจะไปพัฒนาการที่เท่าไหร่เนาะ เราไปเลขคู่แน่ๆเลยเพราะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ประมาณ
อยากจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยคือร้อนสุดพลังมากเพราะว่าจะเข้าเมษาแล้วไงทุกคน
มกรา กุมภา มีนา
<laughs>
มีนา เมษา
เอ่อ ใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์กันไหมอ่ะวันปีนี้จะได้เที่ยวไหม
ได้อยู่นะ
ยังไม่มีอะไรออกมาเนาะ
ยัง
อือหือ
โอ้โห มันแยกด้วยเหรอ
อืม ของเราอีกกี่กิโล
สาม
โอเค ขับมาตั้งนานได้ไปสองร้อยเมตรค่ะทุกคน เราจะพอไหมก่อน
ตอนนี้ไปก่อน
ขนของอะ ฮะ
ก่อนที่คนจะเบี่ยงเข้ามา
ขนของเนี่ยพอไหมก่อน ถามหน่อย รถคันเนี้ย คิดว่าพอไหมทุกคนที่เราจะมาซื้อเพิ่ม เราจะปรับเบาะข้างหลังพับไปเลยเนาะ
อืม
ถ้าไม่พอขึ้นข้างเทิง
ค่อนข้างถึก ขวาดีกว่าเนาะไม่ไหวเนาะ
จ้ะ เขาลากรถเข้าใจเขาแหละ
อ่ะกลับรถอีกมามาโปะตรงนี้อ๋อได้อยู่มันมีช่องให้กลับหน่อยนึงเว้ย
ใช่ แก๊ปก็ฉวัดเฉวียนดีเหลือเกินนะ
โอ้ยเฮียอุ้ยขอโทษค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ตรงไปดิ ถ้าตกไฟกระพริบด้วย
อืมได้ได้มาเร็วขนาดนี้ เร็วเร็วนะพัฒนาการนี้คือห้าสิบนะคะทุกคน <laughs> เร็วได้แค่นี้จริงๆ เราข้ามสะพานไปเลยเหรอ
ข้ามสะพานความคิดถึง
เอ
เอ้ย
ย
ข้ามสะพานไปเลยอีกสองจุดสองกิโล
ไปทางนี้นะ
ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ
ใช้เกียร์แมนนวลแล้วจ้ะล่าสุด ไม่ทันใจแล้วจ้ะ
เออข้ามมาฝั่งนี้รถค่อยน้อยหน่อยเนาะ
อืม
ตรงไปเลยค่ะ
เราก็จะกึกๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้เกียร์แมนนวลมันไม่ขึ้น
หกร้อยเมตรเลี้ยวขวากลับรถ
โอเค ร้านชื่ออะไรนะ อยู่ตรง
ร้านชื่อ ซี เอส เอ็ม อะไรวะ แคมปิ้ง ซี เอ็ม แคมปิ้ง อยู่ตรงนู้นพอดีเนี่ย น่าจะอยู่ขวามือเรา สองร้อยเมตรกลับรถค่ะ กลับรถนี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบเมตรถึงเลยถ้ากลับรถ ก็ชิดซ้ายไว้เลย สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย หนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย เอ้ย
อันนี้เนาะ
ทางนี้จะกินข้าวก่อนดีกว่า เอ้ย นี่ไงร้านนี้แหละ ซี เอ็ม Camping ซ้ายซ้าย
อืม
โอ้ยร้านนี้
อุ้ย
รถเอาถอย เอารถเลี้ยวเข้าซ้ายนี่ค่ะ เดี๋ยวตูดเข้าตรงนู้น เนี่ยเราตูดเข้าตรงนู้นอ่ะเออตูดเข้าตรงแคมปิ้งอ่ะ
เอาตูดเข้าโน้นเหรอ โอเค
เพราะมันจะได้ไอ้นี่เลย เออ พอเราขนของมันจะได้ง่ายหน่อย
กินไหม
กินอยู่แล้ว เดี๋ยวยายเป็นลม เข้าข้างคันนี้ดิ
เดี๋ยวสิใจเย็นจ้า
โอ้โห ตีโค้งซะแหม ถึงร้านแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมค่ะ
ถึงแล้วจ้าทุกคน
กินข้าวกินปลาอะไรกันก่อนเนาะ อู้
เปิดได้ไหม
ได้แหละ
เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเพราะว่า
ถึงร้านแล้วค่ะ ถือว่ารถไม่ติดเนาะ ตอนกลับมันจะง่ายแล้วแหละ เพราะเรารู้แล้วมันคือมอเตอร์เวย์
อืม ง่ายเลยเนาะ พอเป็นมอเตอร์เวย์ปุ๊บอะ อืม
มันแรงไปป่ะ
<laughs> ไม่ได้เลยนะของเขา โอเค เดี๋ยว
อืม
จะไปซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวบัวพยายามจะไลฟ์สดบ่อยๆ แล้วก็เอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูบ่อยๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ถึงพันซับไวๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ